สวัสดีครับพบกับผมวินเพชรยนต์รถมือสองที่คุณมั่นใจ วันนี้เราอยู่กับรถเก๋งเรียกว่าเป็นรถเก๋งขวัญใจมหาชนอีกหนึ่งรุ่นนะฮะอะไหล่หาง่ายไม่จุกจิกเครื่องยนต์ทนทานนะครับประหยัดน้ำมันคล่องตัวในเมืองเดินทางใกล้เดินทางไกลไปได้สบายนะครับขอแนะนำ Toyota Vios 1.5J ปี 2017 คันนี้ราคาเพียง 339,000 บาท ก่อนจะไปชมตัวรถฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดรถเก๋งสวยๆ คันถัดไป วันนี้เราอยู่กับ Vios รุ่นนี้ได้เป็น Minor Change มาเรียบร้อยแล้วนะครับโฉบเฉี่ยวใช้ไหลเส้นสายรายละเอียดจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ Vios นะครับเดินทางมาจนถึงโฉมนี้เป็นเจเนอเรชันที่ 3 แล้วนะฮะได้เป็น Minor Change เรียบร้อยนะครับไฟหน้านะครับรุ่นนี้ได้เป็น Multi Reflector พร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะฮะโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับแหลมคมโฉบเฉี่ยวขึ้น กระจังหน้าดีไซน์สปอร์ตสีเดียวกับตัวรถเนี่ยฮะเรียกว่าสวย ดีไซน์ใหม่นะครับโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตขึ้นเยอะเลยนะฮะไฟหน้านะครับไม่มีแตกไม่มีร้าว Multi Reflector สวยๆแบบนี้นะครับพร้อมกับกันชนหน้านะครับแบบ Black Grille ด้านล่างนะครับนี่คือหน้าตาของเจ้า Vios นะครับ Minor Change Gen 3 บริเวณ โครงสร้างนะครับตัวถังเนี่ยฮะ โอ้โห ใสๆปิ๊งๆ เสียงใสๆปิ๊งๆนะครับรถสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับซื้อรถกับวินเพชรยนต์นะครับคุณจะได้แต่รถสวยรถเกรด A เรารับประกันโครงสร้างทุกคันนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบไม่มีขาดชำรุดสูญหายมั่นใจได้ 100% ซื้อรถกับวินเพชรยนต์คุณจะได้แต่รถสวยเท่านั้นนะครับท่านที่กำลังมองหานะฮะรถเก๋งสุดประหยัดนะครับ Vios คันนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนราคา 339,000 บาทนะครับผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% วินเพชรยนต์จัดให้เลยครับโทรมาเลยนะครับ064 826 7165 ยินดีให้คำปรึกษาออกรถได้ทุกอาชีพออกรถได้ทั่วประเทศเรามีบริการไฟแนนซ์จัดถึงหน้าบ้านเลยนะฮะสบายใจได้เอาละ ถัดมานะครับบริเวณล้อตัวนี้ได้เป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับขอบ 15นะฮะได้ยางปี 23 แล้วนะครับยาง Bridgestone ปี 23 โอ้โหใหม่ๆคุ้มๆเลยนะครับ ด้านในนะฮะด้านใน ตัวโช้คอัพต่างๆนะครับโช้คอัพต่างๆยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ใช้งานได้นะครับซุ้มล้อต่างๆไม่มีชนไม่มีโดนเป็นเดิมๆโรงงานแบบนี้เลย นะฮะบริเวณกระจกมองข้างนะครับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวในตัว คันนี้นะครับเรียกว่าติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะครับติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วกระจกเดิมๆโรงงานนะครับกระจกเดิมแท้แน่นอนโรงงานโตโยต้าทั้ง4บานนะครับได้เป็นฟิล์มดำ60รอบคันนะฮะ เปิดมาดูบริเวณผู้โดยสารนะครับด้านข้าง แผงข้างประตูนะครับถือว่ายังสวยสะอาดสมบูรณ์นะครับอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะฮะใหม่ๆใช้งานได้เลยสไตล์สปอร์ตสีดำนะครับ มือเปิดสีดำชุดลำโพงที่วางแก้วมีมาให้แน่นอน ซอกประตูด้านหน้านะครับเรียกว่าสวยๆนะครับน็อตเดิมๆคมๆนะฮะ สวยๆไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับแต่อย่างใด บริเวณโครงสร้างนะครับนี่ฮะ เราให้ดูทุกคันนะครับรถทุกคันของเรานะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใดนะครับมั่นใจได้ทุกคันมั่นใจได้ 100% ซื้อรถกับวินเพชรยนต์คุณจะได้แต่รถสวยไปใช้งานแน่นอนนะครับ ถัดมาบริเวณเบาะนะครับคันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะครับแต่ข้อสังเกตได้เป็นแบบเบาะผ้าพรีเมียมนะครับเส้นสายรายละเอียดเดินได้สีส้มตัดสลับดำ สวยๆสะอาดสะอาดเบาะใหม่ๆนะครับเบาะใหม่ๆคุมโทนดีมากนะฮะบริเวณคอนโซลสวยๆแบบนี้เลยนะครับเปิดออกมาด้านข้างมีที่วางแก้วน้ำให้นะฮะสวยงามมากบริเวณ ช่องเก็บของนะครับเปิดออกมากว้างๆนะครับใช้ได้วางมือถือวางเอกสารต่างๆนะครับคุ้มๆแบบนี้นะฮะนี่แหละครับรถสวยๆเดิมๆนะครับข้อสังเกตอีกอย่างนึงครับแผ่นเพลท นะฮะอยู่ตรงๆสวยๆครบๆไม่มีแกะเกาใดๆนะครับเดือนสิงหาปี17นะครับชัดเจนนะฮะรถปี17คันนี้นะครับ เอาละถัดมานะครับบริเวณกลอนนะครับน็อตไม่มีขยับไม่มีขันไม่มีไข น็อตเสาบีนะฮะน็อตเสาบีอยู่ตรงๆสวยๆนะครับคมๆแบบนี้นะฮะไม่มีขันไม่มีไขแน่นอน มั่นใจได้นะครับ บริเวณผู้โดยสารด้านหลังนะครับเปิดออกมาเนี่ยฮะสวยใสใช้ได้เลยนะครับแผงข้างประตูกระจกเดิมแท้โรงงานโตโยต้าแน่นอนนะครับชัดเจน นะฮะชัดเจนเลยนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนซื้อรถกับวินเพชรยนต์คุณจะได้แต่รถสวยเท่านั้น ถัดมาบริเวณเบาะด้านหลังนะครับได้3หมอนเบาะผ้าพรีเมียมนะครับ มี belt 3จุดนะครับความปลอดภัยมาเต็ม ISOFIX มีให้แน่นอนนะครับด้านหลังมีที่วางแก้วน้ำให้ แล้วก็เบาะตึงๆนะครับเบาะผ้าตึงๆใช้งานน้อยมากนะฮะช่องเก็บของไม่มีหย่อนไม่มีย้วยนะฮะ กลอนด้านหลังนะครับ สวยๆเลย คันนี้เบรกคู่หน้าเป็นดิสเบรกนะครับพร้อม ABS ด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับแม็กขอบ15ได้ยางปี 23 เลยนะครับเรียกว่าคุ้มๆเลยนะฮะยางปี 23 ใช้กันอีกยาวๆถัดมานะครับบริเวณท้ายรถนะฮะคันนี้ได้เป็นเรียกว่าเป็นไฟ ท้ายนะครับยังโฉบเฉี่ยวเหมือนเดิมนะฮะไฟ two-tone ตัดกับโครเมียมนะฮะด้านล่างมีเป็นเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดให้นะครับพร้อมไฟทับทิมนะครับเพื่อความปลอดภัยด้านล่างนะฮะบริเวณสปอยเลอร์ด้านล่าง ถัดมาบริเวณฝากระโปรงหลังนะครับเปิดออกมาโอ้โห ปิ๊งปิ๊งนะครับสวยๆใหม่ๆปิ๊งปิ๊งแบบนี้เลยนะครับเนี่ยฮะ ร่องรอยการใช้งานหนักไม่มีเลยนะครับ เรียกว่าผ้าบุวัสดุผ้าบุต่างๆนี่อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์มากๆคันนี้นะครับบริเวณคานนะครับสังเกตนะฮะน็อตตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะครับอยู่ตรงๆสวยๆเรียงตัวกันสวยๆแบบนี้เลยนะฮะนี่คือรถที่วินเพชรยนต์นำมาเสนอนะครับคุณจะได้รถสวยได้รถสภาพดีได้รถสภาพเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์มั่นใจได้ 100% ทุกคัน ถัดมานะครับบริเวณน็อตฝากระโปรงนะครับนี่ฮะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับแต่อย่างใด บริเวณซีลซิลิโคนต่างๆนะครับสวยเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสันเหลี่ยมคมต่างๆของตัวรถนะครับสวยเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับมั่นใจได้ 100% ซื้อรถกับวินเพชรยนต์คุณจะได้แต่รถสวยรถเกรด A เท่านั้นเนี่ยฮะเดิมๆน็อตคมๆนะฮะไม่มีขันไม่มีไขนะครับจุดเม็ดอาร์คต่างๆยังอยู่ครบรูกลมๆแบบนี้วัสดุบุความร้อนนะครับกันความร้อนใสๆใหม่ๆแบบนี้เลยโอ้โหใครได้ไปคุ้มค่ามากครับท่านที่กำลังมองหานะครับรถเก๋งนะฮะสุดประหยัดสุดยอดความคุ้มค่าสุดยอดความประหยัดแนะนำคันนี้เลยครับ Vios 1.5J นะครับคันนี้ได้ปี 2017 ราคา 339,000 บาทผ่อน 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% โทรเลยนะครับ064 826 7165 เอารถไปใช้กันใกล้ปีใหม่แล้วนะครับเอาไปท่องเที่ยวเอาไปทำงานเอาไปเดินทางโทรมาได้เลยครับยินดีให้คำปรึกษาออกรถได้ทุกอาชีพออกรถได้ทุกจังหวัดทั่วไทยเรามีไฟแนนซ์บริการเซ็นถึงที่เลยนะครับโทรมาหาวินเพชรยนต์ได้เลยนะครับผมเอาละถัดมานะครับ ด้านล่างนะครับเปิดออกมาตรงนี้นะครับสะอาดสะอาดแบบนี้เปิดออกมายางอะไหล่นะครับใหม่ๆอยู่ครบๆเลยนะครับใหม่ๆครบๆที่สำคัญนะครับจุดสังเกตบริเวณซีลทางมะพร้าวตรงนี้นะฮะต้องเป็นสีไข่ไก่แบบนี้นะครับเรียกว่าสวยๆเดิมๆโรงงานเลยนะครับไม่มีชนไม่มีโป๊มาใหม่ไม่มีทำสีมาแน่นอนมั่นใจได้นะครับผม ถัดมานะครับบริเวณล้อหลังนะครับสวยๆใสๆเหมือนเดิมนะครับแม็กเดิมโรงงานขอบ 15 สไตล์สปอร์ตนะฮะยางได้ปี 23 แล้วนะครับคุ้มๆไปเลยคันนี้เปิดออกมาแผงข้างประตูนะครับสวยๆสะอาดๆในสภาพสมบูรณ์นะฮะ เข้ามาด้านในนะครับเนี่ยฮะเบาะตึงๆสวยๆนะครับเบลใช้งานน้อยมาก นะฮะด้านหลังนะครับได้เป็นไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะครับ บริเวณน็อตเสาบีนะครับสวยๆสะอาดๆแบบนี้เลยนะครับสวยๆสะอาดๆไม่มีขันไม่มีไขแต่อย่างใดนะครับ ถัดมาบริเวณคนขับนะครับเปิดออกมาตรงนี้นะครับนี่ฮะ เรียกว่าสไตล์สปอร์ตเลยนะครับเป็นบุคลิกสีดำนะครับสีดำทั้งปึกเลยนะฮะมือเปิดสีดำนะครับทุกอย่างดำหมดนะฮะอุปกรณ์มาตรฐานมาให้นะครับกระจกไฟฟ้า4บานปรับออโต้ที่คนขับ1บานเซ็นทรัลล็อกมีมาให้ล็อกกระจกมาพร้อมแน่นอน ที่วางแก้วมีให้นะฮะชุดลำโพงมาแน่นอนนะครับซอกหน้านะครับเดิมๆสวยๆไม่มีขันไม่มีไขเลยนะครับนี่ฮะเรียกว่ารถเดิมๆนะครับซื้อรถกับวินเพชรยนต์คุณจะได้แต่รถสวยรถเดิมเท่านั้นนะครับบริเวณเบาะคนขับนะครับคันนี้ ได้เป็นปรับพนักพิงนะครับแบบมือยก 6 ทิศทางนะครับผมเดี๋ยวไปดูภายในกัน คันนี้นะครับได้เป็นพวงมาลัยแบบ มาตรฐานนะครับโรงงานสไตล์สปอร์ต3ก้านพร้อม ABS มาให้นะฮะ ไมล์นะครับคันนี้วิ่งไป 202,000นะครับรถ 6 ปีก็วิ่งประมาณ 90 กว่าโลนะครับ 90-100 โล ก็เป็นอัตราการวิ่งนะครับมาตรฐานนะครับกับราคาคุ้มๆนะฮะ 339,000 บาทนะครับคุ้มค่ามากๆนะครับคันนี้ท่านไหนที่สนใจนะครับต้องการรถเก๋งนะครับไว้ใช้งานสภาพสวยๆประหยัดประหยัดแบบนี้นะครับโทรมาเลยครับ 0648267165 วินเพชรยนต์จัดให้เลยนะครับพร้อมดอกเบี้ยพิเศษผ่อน 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้รีบโทรมาเลยนะครับเอาละถัดมานะครับบริเวณด้านข้าง ตรงนี้ก็จะได้เป็นปรับกระจกข้างพับไฟฟ้าด้วยนะครับ ปรับข้างไฟฟ้ามีปุ่ม traction control มาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้บริเวณคอนโซลนะครับคอนโซลหน้านะครับเป็นพลาสติกสวยๆสะอาดๆแบบนี้นะฮะไล่เรียงกันมานะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ โอเค ตัวนี้ได้เป็นวิทยุ CD นะครับมาตรฐานโรงงานนะฮะพร้อมช่อง USB ต่างๆเสียบเอามาให้ด้วยนะฮะตรงนี้ ถัดมานะครับแอร์เราได้เป็นแอร์แบบ manual นะครับปรับได้ 4 ระดับนะฮะ ด้านล่างก็จะมีช่อง power outlet ให้นะครับตรงนี้ ช่องเก็บของมีมาให้แน่นอนนะครับ เล็กๆ ตรงนี้นะครับเกียร์คันนี้ได้เป็นเกียร์ CVT นะครับเกียร์ CVT เรียกว่าเป็นเกียร์มาตรฐานนะครับ7 speed เกียร์ CVT 7 speed เลยนะฮะ ถัดมานะครับ อันนี้ได้เป็นมือเบรกแบบก้านยกนะครับ แล้วก็เปิดออกมาเป็นช่องเก็บของนะครับ ใช้งานได้นะครับเท้าแขนสะอาดๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กัน สำหรับ Vios คันนี้นะครับได้เป็นขุมกำลัง VVTi นะครับ 1.5 ลิตร 108 แรงม้านะครับ ได้เป็นเกียร์ CVT 7 Speed นะฮะ เรียกว่าแรงประหยัดน้ำมันเช่นเดิมนะครับ Toyota ชื่อนี้การันตีคุณภาพ บริเวณโครงสร้างด้านหน้านะครับนี่ฮะน็อตเดิมๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ไม่มีขยับไม่มีขันไม่มีไขโลโก้ Toyota นะครับสวยๆ แบบนี้ฝากระโปรงเดิมโรงงานแน่นอนนะฮะบริเวณซอกในนะครับสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ เบ้าโช้คแห้งๆ เดิมๆ สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ ตัวเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ สวยสมบูรณ์นะฮะไล่เรียงกันมาตรงนี้นะครับน็อตคมๆกลมๆ แบบนี้เลยนะครับ สวยๆ แบบนี้ เครื่องใสๆสะอาดๆนะครับ เรียกว่ารถ 6 ปีนะครับ ใช้งานถือว่า ใช้งานได้อย่างทนทานนะครับ คุ้มค่าประหยัดน้ำมันนี่เลยครับ แนะนำคันนี้เลยนะครับ Toyota Vios 1.5J นะครับ คันนี้ได้ปี 2017 นะครับ โครงสร้างสวยๆ เดิมๆ แบบนี้นะครับ นี่ฮะสวยๆ เดิมๆ แบบนี้เลย นะครับ นี่ฮะน็อตสวยๆ เดิมๆ นะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆ นะครับ ซีลซิลิโคนยังอยู่ตรงๆ สวยๆ แบบนี้นะครับ สันเหลี่ยมคมสวยๆ แบบนี้ สติ๊กเกอร์นะครับคำเตือนต่างๆ อยู่ครบนะครับ รอยเม็ดอาร์คต่างๆ ยังอยู่เหมือนเดิม นี่คือรถสวยๆ เดิมๆ สภาพสวยๆ ที่วินเพชรยนต์จัดให้ทุกท่าน สำหรับท่านที่กำลังมองหารถเก๋งนะครับ เรียกว่าสุดคุ้มสุดประหยัดนะครับ เดินทางใกล้เดินทางไกลหายห่วงแนะนำคันนี้เลยครับ Toyota Vios 1.5J นะครับ คันนี้ปี 2017 นะฮะ ราคาสุดคุ้มนะครับ เพียง 339,000 บาท 339,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้รถใหม่ป้ายแดง 800,000 กว่า วินเพชรยนต์จัดให้เลยครับ 339,000 บาทวันนี้นะครับ โทรด่วนเลยครับ 064 826 7165 นะครับ ซื้อออกรถวันนี้นะครับ ขับฟรี 90 วันนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ ผ่อนกันอีกทีนู่นเลยฮะ ปีหน้ากันไปเลยนะครับ ช่วงใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ เอารถไว้ใช้นะครับ เอาไว้รถไว้เดินทางท่องเที่ยวไว้ทำงานคล่องตัว แนะนำคันนี้เลยนะครับ ห้ามพลาดนะฮะ คันนี้เรียกว่าคุ้มๆนะครับ คุณจะได้รถสวยรถดีจากวินเพชรยนต์ไปใช้แน่นอนนะครับ เอาละวันนี้นะครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับรถสวยๆคันถัดไป จะเป็นรุ่นไหนนั้นฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ